อ่าสำหรับวันนี้ เรามาอยู่ในเกม Minecraft in the Pocket เอ ดี นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรเรามาดูนะครับ เอ้ย วันนี้ผมจะมาเล่นสร้างเซิร์ฟนะครับ วันนี้ผมสร้างเซิร์ฟแล้วละลิน Holy shit of fucking ผมว่าผมไม่รู้ผม อันที่สอง สั่งกัน ปิด แม่ดับรถไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดูดิ เดี๋ยวก่อน ตรงไหนสำหรับสร้างบ้านที่ดี ตรงนั้น ตรง ตรงนี้เรา โอ้โหตรงนี้ใช้ได้เลยเบ เออผมลืมเออผมเปิดไฟอะ ทันเลย บ้านผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ขึ้นไป จุดสูงสุดของต้นไม้ ผมชอบ ผมผมชอบ ผมเห็นเกมนะเออคัด แล้วก็กาชแนลนะครับ สดิ้ง ซีซี่ แจ๊ด ได้นะครับ แล้วก็ หมดแล้วครับ ในเทเทอร์ แล้วก็ สตีฟ ผมก็ชอบแค่นี้ครับ สนุกมากถ้าเป็นเกม เขาภาคตลก ยอด นี่กูพาอะไรของกูเนี่ย โอ้บ้านแสนสุขของฉันฉันกลับมาแล้ว ก่อนไป หยุดครับ ต้องทาง รู้ครับ ซื้อ อีนางเอ้ยอีนาง บ้านเลยอีนางเอ้ย อีนางเอ้ยกลับบ้านแล้วอีนาง นางเอ้ยจะกลับบ้านนะ ดูดวงอาทิตย์ก่อนจ้าใกล้มืดแล้วกลับบ้านก่อน เหี้ย เหี้ย Shit the fuck หมูสัตว์ ที่เรียกว่าแกะ แกะสอง มันจะไก่เลยสิ จริงจริงจริง จะไก่ฉันจะเก็บนายไว้นะไอ้ ก็ เราก็จะ ทำบ้านต่อไป แม่มีกำลังแคสเกมพอดี แล้วสนใจมากเลยแคสเกมอะไรเนี่ย ไม่รู้ ว่า โอ้โอ้อะโต เจอเจอเจอ เนี่ยเอามากินหน่อย แม่ ชื่อคิงเกมเมอร์ผมลืมไป
กูซื้อหมูกะปิมาได้
เนาะ
ปกติ
แม่แคสไม่แคสเกม แม่แคสเกม แม่หิวไป
แม่ใส่ถุงมือนะ
กับข้าวกับข้าว ตอนนี้แม่ผมก่อครับ ไกลมีโลก อยู่ ประตู ทำประตู
คู่นี้ไม่มีรถ
โอเคค่ะเท่านั้น
แม่เอ็งด่าลุงวุฒิเมื่อกี้บอกว่าเอ็งข้างทาง นี่ไงลุงที่อยู่บ้าน ใช่ไหม
แป๊บนึงครับ นี่ไงว่าแล้ว นี่ครับ
พี่ไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ จริงๆนะ
กินหมด
ไปแล้ว
กาฬสินธุ์นะ
ใช่ไง
ขอนแก่นหรือเปล่า
ขอนแก่น
อันนั้น
ก็เลยสีเหมือนกัน อืม
อาม่ากินให้หมดเลย
ก็ไม่มีอะไรมาก เราจะมา
เออไม่ทิ้งถังขยะ เอาแต่ไม้
โอ้สำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันวันหน้า บ๊ายบาย